ศาสตราจารย์ ดร.สุรินทร์ คำฝอย รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายแผนงาน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือ สจล.ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับนายประเสริฐ สินสุขประเสริฐ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน ในการพัฒนาหลักสูตรและกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทนสำหรับสถาบันอุดมศึกษา โดยตกลงร่วมกันพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ชื่อหลักสูตร ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานสามัญ โดยให้อยู่ใน 4 หลักสูตรของ สจล.ได้แก่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานนานาชาติ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และหลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิชาวิศวกรรมพลังงาน วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร สำหรับนักศึกษาที่ผ่านหลักสูตรดังกล่าว จะมีสิทธิ์เข้าสอบเป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานสามัญ เมื่อสอบผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดแล้ว จะได้รับวุฒิบัตรผู้รับผิดชอบด้านพลังงานจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน นอกจากนี้ สจล.ยังได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการจัดฝึกอบรมหลักสูตรผู้รับผิดชอบด้านพลังงานเฉพาะกิจ โดยจะร่วมกันจัดฝึกอบรมหลักสูตรผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ให้กับกลุ่มเป้าหมาย โรงงานควบคุมและอาคารควบคุม ที่ได้รับคัดเลือกจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ทั้งนี้ความร่วมมือดังกล่าว ก็เพื่อตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของพลังงาน ตลอดจนทรัพยากรพลังงาน ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และเป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตของประชาชน ซึ่งการให้ความรู้ผ่านระบบการศึกษา จะเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยให้มีการใช้ ดูแล และอนุรักษ์ทรัพยากรพลังงาน รวมถึงสิ่งแวดล้อมของประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่าสูงสุด